โอเค สวัสดีนะครับ วันนี้ผมบอกอ่า เกี่ยวกับแนวทางที่ผมบอกไปอะทุกคลิปเลยนะครับ มันเป็นอ่าผมจะบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ใช่อาจารย์นะครับ ผมเนี่ยที่ผมบอกทุกคลิปไปเนี่ยอ่า เป็นอ่าคลิปที่ผมเนี่ยประสบมาเอง แล้วก็ปฏิบัติเองทำเอง ก็เลยแบบเราพอทำแล้วเออมันดีแล้วเราผมก็เลยอยากจะอยากจะแชร์ อยากจะบอกบางคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่า ว่าในการนั่งสมาธิมันดียังไงอะไรเงี้ยแต่ผมอะเหมือนเหมือนเด็กนักศึกษาใหม่อะไรเงี้ยที่จะเพิ่งเพิ่งหันมา มาเอ่อ ปฏิบัติทางนี้แต่ไม่ได้ผัดปฏิบัติแบบถือศีลแปดศีลห้าอะไรเงี้ยไม่ยังไม่ถึงขนาดนั้นเพราะโดยส่วนตัวผมอะผมก็รู้ตัวเองไงว่าว่าผมเนี่ยก็ยังมีแบบกิเลสก็คือรักโลภโกรธหลงก็คือปกติหมดแต่สิ่งที่ผมกำลังจะบอกนี่ก็คือแบบเราสามารถที่จะใช้หลักคำสอนของพุทธศาสนาเนี่ยมา มาอ่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นอ่าเป็นเป็นใช้ในการนำทางของเราในการดำเนินชีวิตอ่ะอ่าได้ อันนี้คือประเด็นของผม ไม่ผมไม่ถึงกับแบบต้องบรรลุธรรมต้องแบบนั่งสมาธินี่ไม่ไม่ผมอะแค่สิ่งที่ผมทำมาที่ผมมาบอกสิ่งทุกสิ่งที่ผมบอกไปอะมันเป็นสิ่งที่อ่าผมทำจริงแล้วก็ปฏิบัติจริง มันก็เลยแบบแบบไม่ใช่เป็นการสอน เพราะผมไม่อยากใช้คำว่าเป็นการสอนเลยอ่าผมอยากจะมาแชร์ ผมก็เหมือนคนเขาเรียกว่าอะไรน้องใหม่อะไรเงี้ยแบบอ่าตื่นเต้นทุกครั้งเวลาเวลาเวลาเราเจอปัญหา อย่างเช่นเหมือนว่าเหมือนปัญหาเดียวกันอะแต่สองเหตุการณ์เนี่ยมันมันต่างอารมณ์อะไรเงี้ยผมก็เลยแบบว่าเออมันมันน่าสนุกดีนะว่าว่าเอ่อในการใช้สติก่อนอารมณ์ใช้สติควบคุมอารมณ์อะกับใช้อารมณ์ควบคุมสติอะอืมมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบออกมาในแนวแบบแชร์ประสบการณ์มากกว่าไม่ได้ให้สอนอะไรเงี้ยเพราะทุกคนน่ะเชื่อผมเชื่อว่าต่อให้ทำตามผมอะถ้าทุกคนไม่เจอเองทุกคนก็จะไม่รู้สึกอะทุกคนก็จะจะต้องแบบเจอกับตัวเองบางคนอะพวกโค้ชพวกอะไรเขาสอนนะเขาจะสอนแนวทางในการสำเร็จใช่ไหมแต่แต่ส่วนมากเขาจะไม่สอนเวลาอ่าล้มเหลวอะเห็นไหมจะไม่มีใครพูดเลยเพราะอะไรไหมครับเพราะว่าความล้มเหลวอะมันจะเป็นจุดอ่าจุดจุดชี้วัดเราตัวเองว่าว่าว่าเราจะต้องทำยังไงเพราะมันไอ้ความล้มเหลวเนี่ยมันจะต้องเกิดจากความรู้สึกว่าเรารู้สึกยังไง แล้วก็อ่า แก้ไขยังไงต่อ มันก็เลยบ่งบอกถึงตัวเองว่า ถ้าณตอนนั้นน่ะถ้าเราไม่มีสติอ่ะ อ่า เราก็จะแก้อะไรไม่ได้เลยแต่ถ้า พอเรามีสติอ่ะเวลาเจอปัญหาอะไรอ่ะเวลาเราล้มเหลวอ่ะ มันก็สามารถทำให้เราลุกขึ้นได้อะไรประมาณนี้ที่ผม ที่ผมศึกษาแล้วก็ผมเรียนรู้ อ่าในทางเกี่ยวกับ การนั่งสมาธิจริงๆของผมอ่ะไม่ได้มีบทสวดไม่ได้ไม่ได้สวดหรืออะไรแค่นั่งสมาธิอย่างเดียว นั่งสมาธิอย่างเดียวเลย เพราะผมเชื่อว่า อ่าบทสวดอะไรเงี้ยมันก็เป็น เป็นอ่าอีก อีกอย่างหนึ่งในการให้คนเราเนี่ย อ่ามีสมาธิเหมือนกัน บทสวดนะ เพราะว่าสิ่งที่เราสวดไปเราไม่เขาไม่รู้ความหมายหรอกครับมันมันเป็นไม่ใช่ภาษาบ้านเราด้วยแต่ทำไมถึงเขา อ่ามีบทสวดขึ้นมา เขาก็เพื่อให้ให้เราเนี่ยจดจ่ออยู่กับอรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังอะไรเงี้ย พอเราเราจดจ่อมันก็จะทำให้สติเรานิ่งขึ้นอะไรเงี้ยอืม ก็ก็ทุกคลิปที่ผมทำมาผม จะบอกเสมอว่าเป็นคลิปที่ผมเนี่ยอ่า ได้ปฏิบัติเองแล้วก็แล้วก็ สัมผัสเองอะไรเงี้ยอืม มันก็เลยทำให้แบบอ๋อเวลาเรามีมีสติเนี่ยมันทำให้เราแบบใช้ชีวิตได้ ได้แบบ ราบรื่นน่ะทุกคน จะถามว่าทุกข์ไหมมันก็ทุกข์แต่ว่า ทุกคนมีทุกข์หมดอะทุกคนมี อ่าสิ่งยั่วยั่วเย้าหมดแต่ สิ่งที่ผมจะมาบอกเนี่ยคือแบบเรา เราจะอยู่ยังไงกับกับสิ่งเย้ายวนพวกนี้กับ กับทุกข์พวกนี้เนี่ย ให้ให้เราเนี่ย อ่า ได้อยู่กับมันให้ได้อะอืม เพราะเพราะสิ่งรอบข้างกันในโลกมนุษย์นี่มันมันสามารถเย้ายวน ทั้งอ่า ทั้งจิตใจเย้ายวนอ่าความรู้สึกเราหมดอะแต่ที่ผมกำลังจะบอกก็คือ ผมจะอยู่ยังไงกับกับไอ้พวกเนี้ย อืม ให้ได้ ก็คือนั่นแหละ การมีสติอย่างเดียวเพราะว่าผมคิดว่าการมีสติเนี่ยเวลาเราเจออะไรเนี่ยมันก็จะจะเอ่อทำให้เรา คิดมากกว่าใช้ความรู้สึกให้เราคิด มากกว่าใช้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ย เพราะผมก็ผ่านมาแล้วเหมือนว่าเวลาเจอปัญหาเราก็ใช้อารมณ์ก่อน มันก็ไม่ ผลตามมาก็คือแบบ เนี่ยตามอารมณ์ ถ้าเราใช้อารมณ์เยอะเพื่อนก็ขึ้นเพื่อนกับคนมีอารมณ์เหมือนกันเหมือนถ้าเราทะเลาะกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนทุกคนก็มีอารมณ์เราทุกคนมีอารมณ์ไม่ไม่เกี่ยวกับว่าคนเกิดวันอาทิตย์ใจร้อนไม่เกี่ยวเลย เรื่องนี้ผมว่าไม่จริงร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดผมเนี่ย คนเกิดวันอาทิตย์ แล้วก็เกิดปีมะโรงงูใหญ่อีกเกิดวันที่หนึ่งอีก อ่าราศีเมษคือราศีแบบ ไฟอีกอ่ะอืม ก็มาคิดดูเกิดวันอาทิตย์วันที่หนึ่งที่หนึ่งนี่ก็ต้องยิ่งใหญ่ เกิดปีมะโรงก็คืองูใหญ่ เกิดราศีเมษก็คืออ่า ต้องต้องไฟอ่ะอืม มันก็เลยทำให้ผมคิดว่า บางทีไอ้ไอ้พวกอ่าราศีอะไรพวกนี้ ที่เขาพูดอะเขามองอาจจะมองดู ดูว่าอ่า วันอาทิตย์ก็คืออาทิตย์ก็คือเหมือนแสงไฟอะไรเงี้ยแต่ สำหรับผมนะครับ ผมว่าคำว่าวันอาทิตย์เนี่ยของผมเนี่ย ถ้าในทางประโยชน์เนี่ยผมคิดว่า ผม เป็นผู้อ่าให้ดีกว่าให้มองมันแบบว่าคนวันอาทิตย์คือผู้ให้ ก็เหมือนแสงอาทิตย์อะเป็นคนให้ถ้าเราไม่มีแสงอาทิตย์เนี่ยเราก็ เราก็ อยู่ไม่ได้นะบนโลกอะไรเงี้ยอืม แต่แต่ในทางทางเอ่อ ทางหมอดูอะไรเขาค่อยจะบอกว่าวันอาทิตย์เป็นคนที่อารมณ์ร้อนบอกว่าไม่ไม่ไม่ใช่เฉพาะวันอาทิตย์หรอกครับร้อนทุกคนถ้าเกิดมีปัญหาอะไรอะ อืม ก็อยากให้มองแบบ อีกมุมหนึ่งขอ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 งความร้อนอะในพระอาทิตย์อะอย่างเช่นเหมือนพระอาทิตย์อะ เพราะผมรู้กับตัวเองว่าว่าเราก็ไม่ได้แบบ จะอารมณ์ร้อนทุกเรื่องทุกอย่างอะไรเงี้ย ก็ทั้งหมดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ต่อจันทร์อังคารพุธเนี่ยผมว่า ร้อนหมดทุกคนแต่ มันเกิดจากความไม่มีสติมากกว่าครับ อืมอะไรก็เลยอยากอยากจะบอกว่าอ่า ในช่องที่ผมทำเนี่ย คือผม อยากแชร์มากกว่าไม่ใช่อยากมาสอนเพราะบางคนบางคนก็แก่กว่าผมก็ผ่านประสบการณ์มาผมแต่ในสิ่งที่ผมพูดในสิ่งที่ผมคือผม เหมือนผ่านมาอะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็ถ้าทำแบบผมเนี่ยคือผม ผมไม่ได้ก็ไม่ได้ชวนว่าให้ทำแบบผมนะเพราะทุกคนมันต้องรู้สึกอยู่แล้วใช่ไหมแต่เพราะว่าผมทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็มันดีแบบนี้อะไรเงี้ย อืมก็เลยแบบ อยากจะมาแชร์มากกว่าอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยาก แต่ บะทุกคลิปแบบของผมอะมันจะยาวไงแล้วทีเนี้ย ผมอะ จะอัปโหลดลงใน TikTok ก่อนแล้วก็ ไปลงใน YouTube อีกทีหนึ่งเพราะในนี้มันมัน ถ้าหวังไหมผมก็ไม่ได้หวังอะไรผมแค่ก็บอกในช่องแบบมาแชร์ประสบการณ์ถ้าใครจะนำไปใช้ไปไปเอ่อ ไปเป็นรูปแบบในการดำเนินชีวิตอย่างนี้อืม ก็ได้ไม่เป็นไรครับ แต่นั่นก็เลยอยากมาบอกว่าจุดประสงค์จริงๆของผมอะคืออะไรอะไรเงี้ย โอเคครับ